ทาสลายไขมันว่าซ่านผู้ชมวันนี้ขออนุญาตมาเป็นหนูทดลองนะคะเมื่อประมาณเดือนที่แล้วฉันกดสั่งไอ้ตัวนี้มาคุณผู้ชม Bomb Firming Body Cream มันบอกว่าเป็นครีมสลายไขมันนั่งเฉยๆก็สัดส่วนลดได้เฮ้ยจริงปะเนี่ยก็เลยสั่งมาเลยค่ะเดี๋ยววันนี้จะมาบอกนะคะว่าใช้มาแล้วรู้สึกยังไงให้ดูเปิดกระปุกออกมานี่คือใช้จริงนะคะสภาพคือไม่ไหวแล้วใช้ไปประมาณครึ่งกระปุกค่ะอันดับแรกกลิ่นเหมือน Counterpain feel น้ำมันมวยเลยอ่ะพอทาใช่ไหมคะมันก็จะรู้สึกร้อนเผาๆเหมือนว่าใกล้แล้วใกล้ตกนรกแล้วทำไมกลิ่นไอความร้อนมันชัดขนาดนี้ <laughs> ร้อนเล่นมันก็จะร้อนเผาๆอะค่ะแบบว่าเนี่ยค่ะนางบอกให้ทาตอนเช้าตอนเย็นก่อนออกกำลังกายต้นขาต้นแขนหน้าท้องรอบเอวที่นางโฆษณานางบอกว่าเทคโนโลยีของนางเนี่ยสลายไขมันได้ลึก5เท่าโอเค5เท่าก็5เท่าถามว่าจากที่ใช้มาเนี่ยที่รู้สึกโอเคเลยคือมันไม่ต้องแรปไม่ต้องโยโย่นี่ไม่ต้องเลยแล้วก็ความเค็มของนางที่สลายไขมัน5เท่าทาไปปุ๊บมันก็รู้สึกว่าเออก็น่าจะ5เท่าจริงๆก็เหมือนมันสลายไขมันจริงๆและที่ชอบมากๆก็คือทาได้ไม่ออกกำลังกายสัดส่วนก็ลดออกกำลังกายก็ยิ่งลดไปอีก feel นางก็รู้สึกกระชับขึ้นอาจจะยังไม่ได้เห็นผลแบบว้าวตั้งแต่กระปุกแรกอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะต้องสั่งมาลองเพิ่มสุดท้ายนี้แล้วถามว่าแนะนำไหมก็แนะนำค่ะใครอยากลองก็คือโอเค number one ดีทำงานบ้านทำอะไรได้ปกติและสัดส่วนกระชับก็โอเคคุ้มกับเงินที่จ่ายไปสุดท้ายนี้แล้วอยากจะฝากถึงเจ้าของแบรนด์นะคะถ้าเห็นคลิปนี้แล้วถ้าอยากจ้างอีฉันหรือเป็นสปอนเซอร์หรือส่งมาให้ใช้ฟรีก็ทักมาได้นะคะ <laughs> แค่นี้แหละคุณผู้ชมอันเนี้ยทิ้งยี่ห้อไว้แล้วไปหาลองกันเอาเองนะคะเดี๋ยวจะอัปเดตอาการลง IG เรื่อยๆค่ะ